แหล่งผลิตเนี่ย ถ้าพม่าบอกว่าจัดการไม่ได้ เพราะเป็นชนกลุ่มน้อย เราคงต้องขออนุญาตจัดการเองมั้ง มันเป็นศัตรูของเราอ่ะ มันอยู่ในพื้นที่ไหน ถ้าเขาจัดการให้ไม่ได้ เราต้องขออนุญาต ต้องขออนุญาต วิธีจัดการของเราต้องมีวิธีนะครับ ต้องมีวิธีที่สากลรับได้ ผมคิดว่า อีกไม่กี่เดือนนี้ อีกเดือนสองเดือนนี้ รัฐมนตรีต่างประเทศต้องไปพบปะกับเพื่อนบ้านทั้งหมด เพื่อผนึกกำลังกัน จัดการให้ว้าแดงเลิกผลิตยาเสพติด ถ้าคุณยังผลิตคือคุณคือคือศัตรูของประเทศไทย เราไม่ควรจะมีความปราณีกับศัตรู
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ